สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง White Girl เมื่อเธอใช้ชีวิตหลงผิดจนต้องยอมจัดหนักเพื่อช่วยชายหนุ่ม แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น ก่อนจะไปรับชมสปอย ผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเปิดมาที่ตัวเอกของเรื่อง เธอมีชื่อว่าลีอา ลีอาและเคที่ย้ายมาอยู่ที่ใหม่เพื่อฝึกงานและเรียนต่อ ระหว่างที่กำลังขนย้ายสิ่งของ หนุ่มข้างทางก็ได้แซวพวกเธอเล็กน้อย ทั้งสองค่อนข้างสนิทและชอบสมุนไพรกันมากๆ ตกดึกเพื่อนๆทุกคนก็มาฉลองห้องใหม่ ซึ่งสมุนไพรนั้นก็กำลังจะหมด ลีอาที่เห็นหนุ่มๆข้างถนน จึงหวังจะไปขอซื้อ ซึ่งหนึ่งในนั้นเขามีชื่อว่าบู เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่คนขาย และยังเรียกลีอาว่าสาวน้อย บูได้เตือนไปว่าลีอาอย่าคิดจะเล่นยาเป็นเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นลีอาได้มาฝึกงานเป็นวันแรก ซึ่งหัวหน้าก็ได้เข้ามาทักทาย พร้อมกับชวนลีอาเข้าไปดูงานในห้อง แล้วหัวหน้าก็ได้เล่นแป้งต่อหน้า ลีอาที่เห็นอย่างนั้น จึงขอเข้าร่วมวง พอได้ที่ลีอาก็บริการหัวหน้าเป็นอย่างดี ฉากนี้ไปหามาดูกันได้นะครับ ขณะนั้นเองผู้ช่วยอีกคนก็ได้โผล่มา และเธอก็ค่อนข้างสนิทกับหัวหน้าเอามากๆ ลีอาได้ทักทายเล็กน้อยก่อนจะรีบออกจากห้องไป หลังเลิกงานลีอาได้แวะร้านสะดวกซื้อ และได้พบกับบูโดยบังเอิญ ซึ่งบูก็ได้ทำความรู้จักอย่างเป็นมิตรลีอาที่เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว จึงชวนบูมานั่งดื่มต่อที่ห้อง เคที่ที่เห็นอย่างนั้น จึงขอคุยแบบส่วนตัวกับลีอา ซึ่งเธอก็ไม่พอใจที่คนอย่างบูนั้นเข้ามาที่ห้อง แต่ลีอานั้นก็ไม่สนใจ ทั้งสองได้ดื่มกันไปสักพักแก๊งของบูก็ได้ขอเข้าร่วม ซึ่งพ่อหนุ่มเสื้อกล้ามคนนี้เขามีชื่อว่าคีโล และก็ดูเหมือนว่าจะชอบเคที่เอามากๆ จากนั้นทุกคนก็ปาร์ตี้สมุนไพร ส่วนเคที่ก็ดูจะหลงไหลคีโลเช่นเดียวกัน ไม่นานลีอาก็ได้ถามถึงแป้ง ซึ่งหนุ่มๆก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนขาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าชอบ พวกเขาสนใจสมุนไพรมากกว่า พอพูดจบบูได้ขอตัวออกไปสูดอากาศด้านนอก ซึ่งลีอานั้นก็ได้ตามมา เธอได้เริ่มจู่โจมบูในฉากนี้ไปหามาดูกันได้นะครับ วันรุ่งขึ้นหัวหน้าได้มาชวนลีอาไปงานปาร์ตี้ในคืนนี้ เขาหวังจะสานต่อ แต่ลีอานั้นก็ปฏิเสธ เพราะว่าจะรีบกลับไปหาบู บูได้พูดตรงๆไปว่า เขาได้ชอบลีอาและอยากจะดูแลเธอ เพื่อเป็นการยืนยันคำพูด จึงพามาหายายที่เป็นผู้ป่วย พอบูได้พาลีอาเข้าไปในห้องของตัวเอง เธอได้เห็นแป้งเป็นจำนวนมาก จึงแนะนำให้ไปปล่อยในงานปาร์ตี้แถวๆไชน่าทาวน์เพราะว่ามันอาจจะได้ราคาดีมากกว่าการขายข้างถนน บูได้ปฏิเสธโดยอ้างว่าไชน่าทาวน์ไม่ใช่ถิ่นของเขา มันจะอันตรายมากๆ แต่ด้วยความรักมันบังตา จึงได้ทำตามคำแนะนำของลีอา พวกเขาได้ไปกันยกแก๊งและบาร์แห่งนี้หัวหน้าก็กำลังเที่ยวอยู่ด้วยความโชคดีบูได้หัวหน้าเป็นลูกค้าซึ่งก็ขายดิบขายดีได้กำไรมหาศาลฉากที่อยู่ในบาร์แห่งนี้ก็ถือว่าดีนะครับพวกเขาเที่ยวกันจนถึงเช้าและตอนนี้คีโลกับเคที่ก็ตัดสินใจคบกันคีโลแนะนำให้อยู่เรื่องที่พวกเขานำแป้งไปขายในไชน่าทาวน์มันอันตรายเกินไปด้วยความโลภมากของบูและทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันพร้อมกับไล่คีโลและเพื่อนอีกคนหนึ่งออกจากรถไป พอได้อยู่กันสองคนก็ดุเดือดกันอีกครั้งจากนั้นบูก็ได้แวะไปซื้อแป้งเขาเข้าไปพบกับเอเย่นคนหนึ่งซึ่งก็ได้พาลีอาเข้าไปด้วยและเอเย่นคนนี้เขามีชื่อว่าลอยลอยค่อนข้างถูกใจลีอาจึงให้ฟรีไปนิดหน่อยบูจึงได้รีบเข้าประเด็นโดยการขอแป้งไปขายก่อนถ้าขายได้เขาจะรีบนำเงินมาคืนพร้อมกับกำไรมากมายลอยได้คิดอยู่สักพักก่อนจะให้ไปหนึ่งห่อซึ่งบูก็รู้ดีว่าลอยนั้นเป็นคนโหดมากๆทั้งสองได้วาดฝันว่าจะรวยและขณะที่กำลังรออาหารที่สั่งลูกค้าสมุนไพรเรียกให้บูออกไปหาพอออกไปได้สักพักตำรวจก็ได้ทำการบุกจับพวกตำรวจไม่พบหลักฐานจึงยัดถุงแป้งไปนิดหน่อยมันเพียงพอที่จะทำให้บูติดคุกได้ส่วนลีอาก็ตกใจเพราะว่าถุงแป้งอยู่ต่อหน้าเธอจากนั้นลีอาก็ได้ชิมไปนิดหน่อยก่อนจะไปเยี่ยมบูในเรือนจำบูเสียใจที่ไม่เชื่อคำเตือนของเพื่อนลีอาจึงบอกไปว่าแป้งนั้นยังอยู่กับเธอบูแนะนำให้เอาแป้งไปคืนกับลอยและเน้นย้ำว่าเขาไม่ได้ซักทอดไปหาซึ่งบูก็โดนจับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเขาจะต้องอยู่เรือนจำเป็นเวลายี่สิบปีแต่ลีอาก็พยายามช่วยเธอเริ่มโดยการนำแป้งไปคืนกับลอยแต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากตำรวจนอกเครื่องแบบได้จ้องมองเธอกับเคที่ทั้งสองจึงรีบเผ่นในทันทีจากนั้นลีอาได้มาปรึกษาทนายเธอเล่าให้ฟังว่าบูได้โดนตำรวจจัดฉากเธอรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมทนายจึงอธิบายว่าบูได้ถูกจับข้อหานี้มาแล้วทั้งสองครั้งถ้าสามารถช่วยได้จริงๆก็สามารถลดโทษจำคุกเหลือเพียงห้าปีเท่านั้นซึ่งค่าจ้างเริ่มต้นก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ลีอารีบรับข้อเสนอในทันทีจากนั้นลีอาได้มาขายแป้งกับหัวหน้าซึ่งมันก็มากเกินไปที่จะจ่ายไหวหัวหน้าจึงขอซื้อเพียงเล็กน้อยตกดึกชาวแก๊งสมุนไพรก็มารวมตัวกันพวกเขาชวนกันไปขายแป้งที่ไชน่าทาวน์ซึ่งมันก็ขายดิบขายดีจนกระทั่งเจ้าถิ่นได้เข้ามาหวดคีโลซึ่งเขาก็ไม่กล้าทำมันอีกต่อไป พอเหลือลีอาเพียงคนเดียวเธอก็ยังกลับไปขายมันต่อซึ่งก็ขายดิบขายดีอีกเช่นเคยถึงเวลาที่จะต้องกลับห้องเธอก็ได้พบกับลอยที่ดักรออยู่เขาได้ถามหาบูและแป้งลีอาจึงตอบว่าบูนั้นติดคุกแต่ก็ไม่ได้ซักทอดมาหาลอยลอยได้บีบตรงนั้นจนลีอาร้องด้วยความเจ็บปวดวันรุ่งขึ้นลีอาได้มาปรึกษากับทนายอีกครั้งทนายได้บอกว่าอาจจะต้องใช้เส้นสายเพื่อหาหลักฐานและจะพยายามขอความเห็นใจจากศาลบูมีโอกาสโดนยกฟ้องลีอาที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจมากๆแต่ทว่าพอมาดูค่าจ้างดีๆมันก็ได้กลับกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ซึ่งเธอก็ค่อนข้างลำบากใจ ถึงวันที่มาเยี่ยมบูลีอาไม่ได้บอกความจริง เรื่องที่เธอไม่ได้นำแป้งไปคืนกับลอย แต่ลีอาได้บอกว่าเธอหาทนายได้แล้ว โดยไม่เสียค่าจ้างว่าความ บูรู้สึกดีใจที่ทำเพื่อเขาขนาดนี้ลีอาได้จ้องมองบูสักพักก่อนจะพูดไปว่า เธออยากจะโบ๊บ้ากับบู แต่ถึงเวลาดึกๆลีอาได้นำเรื่องนี้ไปลงกับหัวหน้า ฉากนี้ก็ดีนะครับไปหามาดูกันได้ จากนั้นลีอาก็มีท่าทีอ้ำอึ้งก่อนจะขอยืมเงิน ในส่วนที่ยังขาดอยู่ หัวหน้าก็อยากจะช่วย แต่พอได้เห็นตัวเลขเขาก็ถึงกับอึ้งและไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหน แต่ก็ยังเหลือเพียงหนึ่งหนทางโดยการนำแป้งไปขายในบาร์แล้วหัวหน้ากับผู้ช่วยก็ช่วยกันขาย ซึ่งมันก็ได้ยอดขายเกินคาดทั้งสามยังได้ฉลองหวังจะโบ๊บ้ากัน แต่ลีอาที่ทุ่มสุดตัวนั้นก็ได้สลบไปซะก่อน พอได้รู้สึกตัวเงินก็ได้หายไปหมดลีอาจึงไปถามผู้ช่วยและหัวหน้า แต่ทว่าทั้งสองนั้นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ มันก็หมายความว่าลีอานั้นถูกหักหลัง เมื่อไม่มีเงินแล้วก็ไม่สามารถจ้างทนายได้ และถ้าพยายามหาตอนนี้ก็คงไม่ทัน เนื่องจากใกล้ถึงเวลาตัดสิน ขณะที่ลีอากำลังหมดหวังแล้วก็จะกลับ ทนายก็ได้ยื้อให้อยู่ต่อ เขาพาเธอมาดื่ม และสัญญาว่าจะช่วยบู แม้ว่าลีอาจะไม่มีเงินสักเหรียญเดียว ลีอาซาบซึ้งน้ำใจของทนายเอามากๆ จากนั้นทั้งสองก็ได้มาเล่นแป้ง จนลีอานั้นได้เผลอหลับ ซึ่งทนายก็ได้ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้ โดยที่ลีอานั้นไม่ได้ขัดขืนแม้แต่นิดเดียว เธอทำเพื่อบู เวลาได้ผ่านไปไม่กี่วันลีอารู้สึกท้อแท้ แต่ทว่าจู่ๆบูก็ได้โผล่มาพร้อมกับกอดลีอา เขาได้เล่าว่าทนายคนดังกล่าวได้เข้ามาว่าความจนเขาพ้นผิด ทนายได้ทำตามสัญญา และเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่ลีอาเคยทำให้ บูได้คุกเข่าขอแต่งงาน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คำตอบ ทั้งสองก็ได้แสดงความรักกัน และขณะที่กำลังซาบซึ้งอยู่นั้นลอยก็โผล่มาพร้อมกับหวดบูจากด้านหลัง ครั้งนี้บูไม่ได้ลังเลสวนกลับในทันทีจนเขาแน่นิ่ง พร้อมกับถามลีอาว่าได้นำแป้งไปคืนลอยหรือเปล่าลีอาได้แต่นิ่งเงียบบูรู้สึกเสียใจมาก และจากเหตุการณ์ที่เขาทำนั้นจะต้องกลับไปอยู่คุกอีกครั้ง สายตาที่เขามองก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เวลาผ่านไปไม่กี่วันลีอาก็ได้เปิดภาคเรียน และได้กลับไปใช้ชีวิตวิทยาลัย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ